ดีครับพี่น้อง
พอการใช้มาแกะมาได้ก่อน
มื้ออื่นเช้าสิได้ไปบ่ล่ะนี่แก
พี่โอโลมาแกะมาได้
โอโลที่ใช่อีก
โอโลจังไหนโอ้พี่ไอ
โลโก้
เอฟซีเออโอโลเบิร์ด
เปลี่ยนชื่อให้เขาได้เหมือนเดียวนี่เออแต่โอโลวะ
อาจจะรุ่ง
อาจจะลุ่งอาจจะดังได้พอ
อาจจะรุ่งโอโลนี่
แม่แกเอากระซองเลยบอก
ดังไม่เลยพี่น้อง
ขี่ไปชนซ่องเลยจะไปโปะรถให้นี่
โอ้ย
แกะบนนี้ไปจ่ายค่ารถ
สิโปเลยติเหลือจักแสนมันเหลือจักแสน
ประมาณหกแสน
หกแสน
เอาคือมีแบ่งซาวแล้วเนี่ย
อ้าว
ใส่ร่วมกันเลย
ใส่รวมกันค่อยๆอันนี้ออกรวมกัน
มานั่งแกะมาไล่
เอาตะกร้ามาใส่ไอ้โบหน่อยนาง
ให้เวลาชั่วโมงหนึ่ง
มามามา
จักชั่วโมงหรือหอดนะ
แกะเมื่อนั้นเบิดมือก็แล้ว
โอ้แปดเก้าชั่วโมงติ
นี่มือนั้นตอนกลางคืนบ่ได้นอนกับวัน
ผู้อยู่ว่าบ่ได้ไปบ่
จะไปฮะกาแจกนะหอด
พวกนั้นไปแกมาไล่แถบ่เห็นไปบ้านบ่เห็นไปทุ่งนาพอจะหนี
เห็นไหมครับย่าง
แกแล้วแต่ยังบ่พอไหนไปซื้อของมามาจัด
บอกว่ามือหอนแม่ก็ปะว่าหัวว่าฉันจะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่
ฮะ
สนับสนุนนะครับ
มันเป็นหยังไปแกมาไล่กันบ่
เพิ่นบ่ได้รับเลยเนาะ
มาหยับมาลูกหยับมาหยับมา
ตีซีเพิ่นละแล้ว
โลโก้โลโก้จักหน่อยก็ได้แก้คือกันล่ะโลโก้
แม่นนี่ก็ยังได้แหล้ว
ว่าสิไปรับจ้างแก้ให้พ่อกันใช้มันก็บ่จ้าง
แม่อย่าไปแกะให้พอกันใช้
เป่าดีๆเด้อ
ได้ยินได้
กินเนื้อหมูหมดแล้วก็หนีปลาหมูน่ะเป่าดีๆเด้อ
นี่ไปที่มันเลยแบบนี้
อืม
โอ้ยสั่งเป็นแต่
ก่อนเดินทางนะครับวันนี้ มาดูลง ฮะ
กินหมูน้ำพ่อข้ามขนาดคนดังไฟ
เอาจับบ่ได้กินแล้วติตะลึกตนแล้ว
เผลอแป๊บเดียว
ว่าคันเฮ็ดหลายบ่แซ่บเด้อ
เออ
บ่น้ำจิ้มแล้วแซ่บแซ่บแล้วเฮ็ดสูตรใดแล้วใส่น้ำมะขามบ่โอ้แซ่บแซ่บเปรี้ยวๆแบบ อร่อยอีหลีเด้
น้ำจิ้มพริกป่นน้ำขามมันกับมันมันกับเขากันกับย่างอยู่
แม่น
บัดนี้ข้าวเหนียวอุ่นๆ
ว้ายลองมักเสร็จแล้ว <laughs> นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณมาลัยทุกพวงนะครับผม ที่มอบให้นะครับผม ครับพี่น้องโอ้ มีพี่น้องมีหอด มีมีหอดมาลัยต่างประเทศนะครับพี่น้อง
ไม่ได้แยกอันไหนก็ได้ใช่ไหม
ไอ้ไอ้ในถุงมันเดียวไว้ว่าไม่หน่อย
เขาโพสต์ นี่ค่ะขาวแงออกจังซี่เฮาก็เก็บจังซี่เลยเนี่ย เฮาจะเก็บไว้
เราแบ่งอันนี้นะแม่
มันมีอยู่ใน
อันนี้เอาเอามาให้พ่ออันเนี่ยไทยบ่ได้มันต้องไปใส่อยู่เมืองนอกนะลูก ใส่อยู่เมืองไทยบ่ได้
แหลก
เขาบอกให้แลก
แหลก
เขาต้องบินไปแลกอยู่อเมริกาพุ่น กาฬสินธุ์
บ่แม่นล่ะเคยเห็นผู้ใดนี่ล่ะเอาไปแหลกอยู่ว่าไปแหลกอยู่พัทยาหรือไง
แม่นบ่
พัทยาแหลกง่าย
ให้พ่อลองเอาไปแลกเบิ่งก็ได้
บ่ได้
<laughs> พี่น้องครับ
มันก็ดึงจะแต่งมันออก
จักมือนี่ไม่น้อยนี่
โอ้ยโดนแห้ง
โดนบ่
มันได้แกะ
ทั้งเครื่องเดือนบ่ ทั้งเครื่องเดือนบ่นี่ ประมาณเครื่องเดือนเนาะ บ่แม่นตั้งแต่มาแต่กรุงเทพรอบนั้นพุ่นบ่ อ๋อ โรงงานเรา โรงงาน
ทำไร
โรงงานทำลายครับ โอ้ โอ้ยบ่เด้ออิ่มคัก
แต่วงสอบเพลงนั้นหันไปทางไหนกันมีแต่เอ็ดดิมเป็นหลอดเป็นหลอดกินอ่าง
กับมันห่อนเนาะ
แม่ไปลงกินน้ำเพลินหนู
บ่ให้กิน
บ่ให้กินแล้วน้ำลายไหลหยืดๆอยู่
แม่บ่ตี
น้ำลายน้ำลายไหลหยดๆอยู่เขาก็บ่ให้กิน
ไหลคือบักโดมองโก
เออ
ต้องโทษคนนู้น
ว่าจะไม่กินแล้วนะ
ก็หัดไปรอบนึงโอ้ไม่กินดอกเดี๋ยวลูกสาวจะหิวตามย้อนกลับมาอีกรอบนึงไม่ไหวมันร้อนอะ
ต้องเอาแล้วเที่ยวนี้
แล้วไอ้ที่กินโบบรีกินเด้มกินนางตอหนาตอตา
เอา แค่นี้จังไดล่ะ ของคนหนึงร้องเพลง ถ้าเฮาไปหลีข้างนี้ก็เศร้าร้องเพลง
กินหมูกระทะตอนไหนเนาะ
โอ้น้องวันสิได้ไปเที่ยวนำเด้อนี่เนาะ
ไปตัว
เก็บผ้าแล้วบอกเก็บผ้าไปน้องวัน
นั่งค่ะ
บ่มักบ่มักหยังมักแต่เพิ่นพายกระเป๋าหน่อยๆจิกลิกลงมาแต่รถตู้นะ
ต้นหยอดลงนะตัวนี้น้อย
กระเป๋าพายกระเป๋า คือนักเรียนอนุบาลนี่ได้มันไปน่ะ
ต้องใส่เป็นไอ้นี้แล้วนะชุดนักเรียนญี่ปุ่นอ่ะ
เออเออเนาะ
น่าจะใส่แบบนั้นได้แหละ
ลองลองสื่อสุด
เกิดเลยอ่ะ
ลองสื่อสุดอันนักเรียนญี่ปุ่นมาให้เราใส่มึงเนาะ
โกงไล่ด้วยวัน
อะไรกระโปรงสั้นๆน่ะ
แมนเสื้อลายๆอะเนาะ
โอ้ยเขาก็สิว่าโอ้ขาทอโกกเสา มาใส่กระโปรงสั้นๆเขาสิว่า
กระเป๋าเป็นใหญ่กว่าจะของ
กระเป๋าน่ะเอาเอาเอาแค่คนหนูกับเสือแขนยาวใส่ เผื่อมันหนาวมันจะได้ หรือนอนมันจะได้มีหง เด้อกับมันไม่เดียวมันเลยน้องเขาด้วย
กลับมาอีกมื้อใด
จัก
ยี่สิบเจ็ดสี่เจ็ดยี่สิบห้าอยู่บุรีรัมย์
ยี่หมาอยู่บุรีรัมย์
อู้บุรีรัมย์
ไม่หาก็จะรออยู่บุรีรัมย์
อ่าอ่า
ตอนบุรีรัมย์มันอะไรอ่ะ
เอ่อร้อยเอ็ดหรือเปล่า
ละเอียดละเอียดสูงยาสูที่หลังคอยมา
ร้อยเอ็ดลูกอุดรนี่เหรอ
ครับพี่น้องครับ ก่อนเดินทางนะครับวันนี้ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวสักครู่ก็จะเดินทางนะครับ
ให้
ขอบคุณ
ยังไม่ได้ไปค่ะไปพร้อมกัน
จะว่าเราจะครับท่านอยู่ที
เรากินสมไปแล้ว
แล้วเรากินสมไปแล้ว ขี่แตกวันนี้ไม่ได้ไปซ้
ไปเลยได้ได้เราห่วงเราไม่ได้
ขี่แตกแล้วขับรถก็ได้
ำเอออุ้งอิงวางวางยาคนขับพ่อแล้วใช่ไหม
เวลาบ่ได้ว่างเลยเราบ่ได้บอกให้มากินสมเลย
เรากินสมแล้วท้องเสียอยู่นะ
ป้าป้ามันมีออก
นั่นกันไปพร้อมกันให้เจ้าเสีย
โอ้ย
มันทันอยู่
วันนั้นหนูไปเล่ามาเล่าเวนหุง
เกลือแร่
ครับ
แม่เมียไหน
แม่นมัน
โอ้คอยเบาเล่นซื่อ
ยังมาบอกกับคนซื้อ
เลยเจ้ายางเอาไว้
ๆอะไรเป็นตุ่มตา
จ้าเห็นดีเด้
เจ้ายางบอกกันตั้งเลย
พ่อมันทันอยู่มืออื่นน่ะ
พ่อต้องฝากไปเห็นงานด้วยลูก
อุ้ยหลักกระเป๋า
พ่อต้องไปทำเงิน
พ่อต้องไปถ่ายคลิปด้วยลูก
จะไปถ่ายคลิป
พ่อมาแม่น
ทายอยู่นี่กับบ่พอบ่พอ
เอามันคนละมือกันได้ลูก
ประชาทายอยู่ก็กระเบิง
บอกน้ำมุงอิงเบาบ่แล้วพี่น้องพี่หลีว่าแมนเบาหยอดเหรียญพี่หลี
เอาว่างลงสักก่อนกระเป๋าบ้านนี่หอดสองถุงเพิงอยู่
เอาพี่น้องพอกันอยู่วัดบางปิงด้วยครับ
พอ
สวัสดีครับ